ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจรูญรัตน์ ณ สุวรรณ พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลนาโพนะคะ วันนี้ก็ได้มาติดตามเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจ กลุ่มเพาะเห็ดโคกนางฟ้า โคกหนองนานาโพโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้กู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นเงินหนึ่งแสนบาท ซึ่งวันนี้ก็ได้อยู่กับสมาชิกกลุ่มทั้งสามคนนะคะ เดี๋ยวให้สมาชิกแต่ละคนได้แนะนำตัวเองค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฉันนางปราณีชูใจค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจิตยาซ่อนนารายค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางอารมณ์ซ่อนอะไรค่ะ
ตังตอนนี้ก็คือเราได้ไปต้อนมาแล้วนะ ซึ่งไม่ทราบว่าตอนนี้กลุ่มเนี่ยค่ะได้ไปต้อนมากี่บาทหรือแต่ได้ที่เราต้อนเสร็จแล้วได้ไปเสียอะไรมั่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวได้มีมี่ซึ่งเป็นประธานกลุ่มได้เล่าให้เราฟังนะคะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะตอนนี้ก็ได้ไปท่อเงินมาส่วนหนึ่งแล้วจากกองทุนนะคะที่ว่ากองทุนให้มากู้ยืมทำมาซื้อวัตถุดิบคือขี้เลื่อยแล้วก็อุปกรณ์ทำโกนเชื้อเห็ดชีวิตช่วงนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็ได้ทำดำเนินได้ดำเนินการทำโกนแล้วนะคะถ้าทำไปไล่ไล่โกนแล้วค่ะเนี่ยในส่วนนี้
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะที่ว่าเราหลังจากเราได้ไปต้นตังมาแล้ว
ค่ะใช่ค่ะใช่
เราก็ได้มาทำก่อนก่อนก่อนเฮ็ดนะคะแต่ตอนนี้ไม่สามมีออเดอร์ที่ไหนมั่งคะ
ค่ะ ตอนนี้มีออเดอร์ของปีก็อยู่ที่ถุงใหญ่ถุงใหญ่ประมาณเกือบสามพันก้อนแต่ของน้องก็ด้วย
ก็เลยดีดาบอนประมาณปันห้าร้อยปอนด์ค่ะ
แต่ก็ของน้องอีกคนหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ
ตีเนี่ยข้างๆบ้านก็ก็สั่งมีออเดอร์แล้ว
ทั้งหมดเลยประมาณกี่ก้อนนะคะตอนนี้
ประมาณก็ห้าพันก้อนได้
ห้าพันก้อนก้อนต่อได้ค่ะเราส่ง
ส่งอยู่ตอน
ตอนสิบบาท
อ่าก้อนเก้าบาทแต่ไปส่งเองกันสิบบาทไปส่ง
เก้าบาท
ธรรมนาฟาร์ม
แต่หน้าฟาร์มก็เหมาส่วนมากจะจ่ายเก้าบาทค่ะ
ค่ะซึ่งทีนี้ปีนี้ก็คือจะหลังจากนี้แล้วปีนี้จะจองส่งอ่าเงินกู้เนี่ยค่ะกับกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีนะคะทุกทุกวันที่จะได้คะกับธนาคาร
ทุกวันที่ ทุกวันที่ห้าของเดือนค่ะน้อง
นะคะทุกครั้งแรกนี่
จากหลังแรกนี้จะเป็นที่ห้ามีนานะคะรับสี่พันส้มต่อหนึ่งเดือน
จะส่งสี่พันสองจริงๆมันคือสี่พันร้อยสิบหกบาทแต่จะส่งสี่พันสองจนหล่อนตอนที่ว่าหัวสุดท้ายนะคะค่ะทีนี้พอหลังจากนี้เราคือนอกจากปีมีใกล้ก่อนแล้วปีมียังค่ายเป็น
ค่ะแต่ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนะคะกลุ่มคือต่างตามคนนะคะ ค่ายเป็นค่ายดอกใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเก็บดอกไข่น้องเป็นดอกไข่อะจะเก็บดอกไข่ได้มากกว่าร่วมโคนแล้วน้องเพราะว่าเก็บทุกวัน
ค่ะ
ถึงคนหนึ่งไม่ปลัดจะสี่สิบโล
วันต่อวันใช่ไหมคะโลต่อได้คะ
ค่ะในรวมกลุ่มรวมกลุ่มเรารวมกลุ่มไข่ประมาณห้าสิบโลต่อหนึ่งวันเนาะ
ห้าสิบโลต่อหนึ่งวันก็คือโลต่อได้คะ
โลสิบบาทหกสิบห้าบาทแล้วแต่ราคาอยู่
หกสิบบาทหกออมสิบว่าหกสิบก็คือหกห้าสามสิบก็คือสามพันบาทนะคะต่อวัน
ค่ะได้อยู่
ในการส่งให้เราเก็บไว้วันหนึ่งกี่บาทว่าเราเว้นไว้ส่งกัน ทุกเดือนนะคะ
ส่วนมากจันจะว่าจะไม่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 เก็บรายวันน้องจะเก็บเวลาเพราะว่าไปส่งขึ้นเดี๋ยวเราค่ายให้กับเมค่าเราจะเบิกเป็นรถน้องเดี๋ยวเราก็จะหากันไว้ในข้าวในบัญชีอะไรเลยเงินเนียนคือจะเข้าเป็นระบบบัญชีเราจะไม่ต้องเดือดร้อนเวลาเราส่งน่ะประจำเดือนพอถึงประจำเดือนถึงเราก็โอนเลยค่ะ
ก็คือตังอยู่เราจะเก็บไว้ในบัญชีนะคะ
ค่ะ
คิดว่าเงินหนึ่งแสนบาทนี้ไม่มีปัญหาในการส่งใช้คืนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ส่งได้ทุกเดือนนะคะ
ได้ถึงเดือนค่ะค่ะ
ค่ะยืนยันนะคะ
ยืนยันค่ะขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสกันแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้เราก็เนาะจ้าเราได้มาแลเยี่ยมก้อนเฮ็ดของกลุ่มแล้วนะคะ ดอกของเฮ็ดเราก็สามารถมาแปรรูปเป็นอาหารได้นะคะตรงนี้ก็มีวันนี้ที่ว่ากลุ่มได้ทำนะคะก็คือมีเมนู
ละ
ยำลาบเฮ็ดนะคะแล้วก็นี่ก็คือ
เอ็ดโต
เอ็ดทอดนะคะ
อร่อย